สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องศาสนพิธี เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียน กันในวันนี้นะครับ นักเรียนก็คือหัวข้อที่หนึ่งเรื่องของศาสนพิธี เรามาดูความหมายของศาสนพิธีหมายถึง งานที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา มาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง การมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธีทางศาสนา ระเบียบปฏิบัติในการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธีมีดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดบริเวณที่จะใช้ประกอบพิธีกรรมให้สะอาด สอง จัดเตรียมสถานที่ในส่วนที่ใช้ประกอบพิธีสงฆ์ เช่นโต๊ะหมู่บูชา สาม จัดเตรียมอาสนะหรือที่นั่งสำหรับพระสงฆ์และเครื่องรับรอง สี่ ถ้าเป็นพิธีกรรมที่จัดเป็นงานมงคล เช่นพิธีแต่งงาน พิธีขึ้นบ้านใหม่ ต้องมีการจัดตั้งบาตรน้ำมนต์ วงด้ายสายสิญจน์ และเตรียมเทียนน้ำมนต์ เพื่อให้พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ ห้า การนิมนต์พระสงฆ์ควรนิมนต์ล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม วัน โดยเขียนเป็นใบฎีกานิมนต์ ซึ่งระบุสถานที่จัดวันเดือนปีช่วงเวลาและจำนวนพระสงฆ์ที่นิมนต์ ภาพทางขวามือก็เป็นการจัด เตรียมสถานที่ โต๊ะหมู่บูชา อาสนะที่นั่งพระสงฆ์ เครื่องรับรองเทียนน้ำมนต์บาตรน้ำมนต์ นะครับ ไว้สำหรับในการประกอบพิธีกรรมนะครับ หนึ่งจุดสอง พิธีถวายสังฆทาน เครื่องสังฆทาน เรามาดูความหมายของสังฆทานหมายถึงทานที่ถวายแด่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง นิยมถวายกันในโอกาสต่างๆ เช่นทำบุญครบรอบวันเกิด ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญเนื่องในวันสำคัญต่างๆ แต่นี้เรามาดูการถวายสังฆทานคือ การจัดภัตตาหารถวายพระสงฆ์ไม่เกี่ยวกับทานวัตถุอื่นๆ สิ่งของนอกเหนือจากภัตตาหารจะเรียกว่าบริวาร จากนี้เรามาดูเครื่องสังฆทาน ส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว นอกจากนี้ยังมีสิ่งของต่างๆที่จำเป็น เช่น ในเครื่องสังฆทานจะประกอบไปด้วยพวกยารักษาโรค ผ้าอาบน้ำฝน สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม ผงซักฟอก ใบมีดโกน ภาพทางขวามือก็เป็นเครื่องสังฆทานนะครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูวิธีปฏิบัติในการถวายสังฆทานอ่าต้องมีการจัดเตรียมเครื่องถวายสังฆทานนะครับวางใจเป็นกลางไม่เจาะจงเลือกถวายพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอ่านำเครื่องสังฆทานที่จัดเตรียมไว้มาตั้งตรงหน้าพระสงฆ์ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลจากนั้นกล่าวคำถวายสังฆทาน อ่าแล้วประเคนเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาผู้ถวายสังฆทานตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วรับพรเป็นอันเสร็จพิธีอ่าตอนนี้เรามาดูคำถวายสังฆทานกันนะครับขึ้นต้นด้วยว่าอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหาตุอามหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะคำแปลก็คือข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับทั้งกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญภาพตรงกลางคือการถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์นะครับ ต่อไปเรามาดูหัวข้อ หนึ่งจุดสาม ระเบียบวิธีการในการทำบุญงานมงคล เรามาดูความหมายของการทำบุญงานมงคลคือการทำบุญโดยปรารถนาสิ่งที่ดีเพื่อให้เกิดมีความสุขความเจริญแก่ชีวิตและจิตใจเช่นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดอันนี้เราดูระเบียบวิธีการในการทำบุญงานมงคล อ่ากล่าวโดยสรุปก็คือ หนึ่ง การอาราธนาพระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์โดยนิยมนิมนต์พระสงฆ์เป็นจำนวนที่อ่าสองต้องจัดสถานที่ให้สะอาดมีโต๊ะหมู่บูชาสำหรับตั้งพระพุทธรูปจัดภาชนะน้ำมนต์หรือบาตรน้ำมนต์และด้ายสายสิญจน์เพื่อให้พระสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ จัดเตรียมของรับรอง สาม เมื่อพระสงฆ์มาถึงบริเวณพิธีเจ้าภาพประเคนของรับรองแล้วนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลอาราธนาพระปริตรจากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สี่ เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบ ถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมตามลำดับ ห้า พระสงฆ์อนุโมทนาหรือการกล่าวให้พรเจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีกรรมกรวดน้ำและรับพร หก กราบลาพระสงฆ์ส่งพระสงฆ์กลับวัด ต่อไปเรามาดูข้อ หนึ่งจุดสี่ ประโยชน์ของการเข้าร่วมศาสนพิธีทางศาสนา อ่ามาดูทางซ้ายมือคือประโยชน์ต่อตนเองอ่าหนึ่งเข้าใจศาสนพิธีอย่างถูกต้อง สองเป็นการบำเพ็ญกุศลอ่าหรือความฉลาดให้เกิดแก่ตนเอง สามได้ปฏิบัติตนตามหลักคำสอน มีหลักธรรมในการดำเนินชีวิต สี่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าใกล้พระรัตนตรัย ห้าชีวิตประสบความสุขความเจริญเพราะปฏิบัติตนตามหลักธรรมอ่าเรามาดูทางขวามือเราคือประโยชน์ทางด้านสังคมและพระพุทธศาสนาหนึ่งเกิดความสามัคคีในชุมชน สองชุมชนเกิดความสงบสุข สามเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมการปฏิบัติที่ดีงามให้ดำรงอยู่ สี่เป็นการจรรโลงสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว ห้าเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามให้แก่ชนรุ่นหลัง ต่อไปเรามาดูหัวข้อ หนึ่งจุดห้า การปฏิบัติตนในศาสนาพิธีหรือพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆที่คนไทยนับถืออ่าหนึ่งพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม อ่าพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามเนี่ยที่มุสลิมทุกคน ต้องปฏิบัติเช่นหลักปฏิบัติห้าประการได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง พิธีปฏิญาณตนอ่าโดยมุสลิมเนี่ยจะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนด้วยวาจาว่าไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือศาสนทูตแห่งพระองค์ หนึ่งจุดสอง พิธีละหมาด มุสลิมทุกคนจะต้องทำละหมาดเพื่อเป็นการนมัสการพระเจ้า อ่าหรือแสดงความเคารพต่อพระเจ้านั่นเองซึ่งจะต้องปฏิบัติทุกวันวันละห้าเวลานะครับ หนึ่งจุดสาม พิธีถือศีลอดเป็นการอดอาหารและน้ำเพื่อแสดงความอดทนเสียสละตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินในช่วงเดือนรอมฎอนตามปฏิทินของอิสลามซึ่งจะปฏิบัติเป็นเวลาหนึ่งเดือน หนึ่งจุดสี่ พิธีสกาดเป็นการบริจาคทานให้แก่บุคคลอื่นที่เหมาะสม บุคคลที่เหมาะสมก็คืออะไรครับคนยากคนจนนะครับนั่นเอง หนึ่งจุดห้า พิธีฮัจญ์ การไปทำพิธีฮัจญ์ที่วิหารกะบะนครมักกะประเทศซาอุดีอาระเบียเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระอัลลอฮ์และบูชาหินดำตามแบบศาสดานะบีมุฮัมมัดได้ปฏิบัติไว้ภาพทางขวามือข้างบนภาพแรกก็คือการประกอบพิธีละหมาด ภาพที่สองข้างล่างก็คือ วิหารกระบะนะครับเป็น แท่งหินสีดำนะครับที่ชาวมุสลิมเนี่ยจะมารวมตัวกันประกอบพิธีฮัจญ์ณตรงที่จุดนี้นะครับ สอง พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์ พิธีพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์เราเรียกว่าพิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยพิธีสำคัญดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง พิธีศีลล้างบาปหรือศีลจุ่มเป็นพิธีกรรมที่คริสต์ศาสนิกชนเนี่ยต้องปฏิบัติเพื่อเป็นการล้างบาปเพราะคริสต์ศาสนิกชนเชื่อว่ามนุษย์คนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีบาปติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ หนึ่งจุดสอง พิธีศีลกำลังเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความมั่นคงทางจิตใจเพื่อยืนยันการยอมรับนับถือศาสนาคริสต์ หนึ่งจุดสาม พิธีศีลมหาสนิทหรือเรียกว่าพิธีมิสซาเป็นพิธีกรรมที่คริสต์ศาสนิกชนเนี่ยจะต้องไปประกอบพิธีที่โบสถ์ทุกวันอาทิตย์เพื่อรำลึกถึงพระเยซู หนึ่งจุดสี่ พิธีศีลสารภาพบาปอ่าเป็นพิธีกรรมที่คริสต์ศาสนิกชนเนี่ยจะต้องไปสารภาพบาปอ่าที่ได้กระทำไว้กับใครครับบาทหลวง หนึ่งจุดห้า พิธีศีลเจิมคนไข้อ่าเป็นพิธีกรรมที่บาทหลวงเนี่ยใช้น้ำมันเจิมให้แก่ผู้ป่วยเพื่อช่วยฟื้นฟูจิตใจและสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ป่วย หนึ่งจุดหก พิธีศีลบวชอ่าเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวกับ ข้องกับการบวชอ่าสำหรับผู้ที่จะเป็นบาทหลวงนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด พิธีศีลสมรสเป็นพิธีแต่งงานอ่าที่จะต้องปฏิบัติต่อหน้าบาทหลวงอ่าโดยฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันและซื่อสัตย์ต่อกัน สาม พิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีข้อปฏิบัติสำคัญที่ผู้นับถือต้องยึดถือเป็นหลักในการดำรงชีวิตคือข้อปฏิบัติของวรรณะซึ่งจะเป็นสิ่งกำหนดวิธีการปฏิบัติของคนในแต่ละวรรณะรวมถึงข้อห้ามต่างๆเช่นห้ามแต่งงานกับคนที่อยู่นอกวรรณะ คนในวรรณะต่ำห้ามปรุงอาหารให้กับคนในวรรณะสูงรับประทานห้ามประกอบอาชีพนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในแต่ละวรรณะเป็นต้นเรามาดูพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สำคัญดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือพิธีสังสการ หรือพิธีประจำบ้านเป็นพิธีกรรมสำหรับคนในเฉพาะวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์มีสิบสองอย่างซึ่งประกอบด้วยพิธีต่างๆเช่นพิธีตั้งครรภ์พิธีคลอดบุตรเหล่านี้เป็นต้น หนึ่งจุดสอง พิธีศาสตร์เป็นพิธีกรรมที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วภาพแรกทางซ้ายมือก็คือพิธีป้อนข้าวเด็กออยู่ในพิธี สังสการนะครับแล้วก็หรือเป็นพิธีประจำบ้านนะครับภาพทางขวามือก็คือภาพพิธีศาสตร์นะครับเป็นการทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ฟังเรื่องของศาสนพิธีไปแล้ว คงพอจะเข้าใจกันนะครับถ้ายังถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจ ไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้าสวัสดีครับ